สวัสดีครับ ว่าที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกมาติวเข้มกันในหัวข้อที่บอกเลยว่า ออกสอบบ่อยมาก นั่นก็คือเรื่องแหล่งที่มาของรายได้ท้องถิ่นครับ เราจะอิงตามพรบการกระจายอำนาจกันแบบเน้นๆเลยนะ รับรองว่าฟังจบปุ๊บ ภาพชัดปั๊บ พร้อมเข้าห้องสอบแน่นอน เอาละครับคำถามแรกเลย และเป็นคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ คือเงินที่อปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาเอามาจากไหนกันนะ งบประมาณที่ใช้พัฒนาถนนหนทาง โรงเรียน ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ย มันมาจากไหนบ้าง มาครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละส่วนเลย วันนี้เราจะคุยกันตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากตัวกฎหมายหลักก่อน แล้วก็จะไปเจาะลึกรายได้ของอปทแต่ละแบบเลย ตั้งแต่เทศบาล อบต อบจ ไปจนถึงกทม แล้วค่อยมาปิดท้ายด้วยไฮไลท์สำคัญที่ต้องจำให้ได้ก่อนเข้าห้องสอบครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้จักตัวแม่บทของเรื่องนี้ก่อน ก็คือพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ พศ 2542 นี่แหละครับ กฎหมายฉบับนี้เปรียบเสมือนคู่มือเลยนะ ที่บอกไว้ชัดเจนเลยว่าอปทแต่ละแห่งเนี่ยจะหารายได้ด้วยวิธีไหนได้บ้าง เพื่อเอามาใช้บริการพวกเราทุกคน เอาละมาเริ่มกันที่กลุ่มแรก กลุ่มที่ใกล้ตัวเราแล้วก็มีจำนวนเยอะที่สุดเลย ก็คือกลุ่มของเทศบาล เมืองพัทยา แล้วก็อบต หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองครับ กลุ่มนี้เขามีรายได้จากไหนบ้างมาดูกัน รายได้แบบแรกเลยนะคือภาษีที่อปทกลุ่มนี้เขาจัดเก็บเองโดยตรงเลยครับ ลองดูสิครับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย อากรฆ่าสัตว์ อากรรังนก เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเขาเองโดยตรงเลย นี่แหละครับคืออำนาจหลักๆ ของเทศบาลกับอบตเลย แบบที่ 2 คือภาษีที่รัฐบาลกลางเป็นคนเก็บ และแบ่งเค้กมาให้ อย่างพวกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีรถยนต์อะไรพวกนี้ แต่จุดสำคัญที่ข้อสอบชอบถามอยู่ตรงนี้ครับ คือท้องถิ่นเนี่ยเขามีอำนาจออกข้อบัญญัติของตัวเอง เพื่อเก็บเพิ่มจากอัตราที่รัฐเก็บได้ด้วยนะ อันนี้ต้องจำเลยครับ คราวนี้มาดูรายได้จากพวกทรัพยากรธรรมชาติกันบ้าง อย่างค่าภาคหลวงแร่หรือปิโตรเลียม ตรงนี้เข้าใจง่ายๆเลยครับ รัฐบาลกลางเนี่ยเก็บไปก่อนเลย 40%ส่วนที่เหลืออีก 60%เนี่ยแหละครับที่จะส่งกลับมาให้ท้องถิ่น แต่ที่ต้องจำให้แม่นๆสำหรับข้อสอบเลยคือ 20%แรกเนี่ยจะให้อบตหรือเทศบาลที่เป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรงที่มีแร่อยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เมื่อกี้คือระดับตำบลกับเทศบาลไปแล้วนะ คราวนี้เราขยับสเกลใหญ่ขึ้นมาดูที่ระดับจังหวัดกันบ้างครับ นั่นก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจนั่นเอง มาดูกันว่าอบจเขามีรายได้จากไหน อบจเนี่ยเขาก็จะมีภาษีเฉพาะตัวที่เก็บได้แค่ระดับจังหวัดเท่านั้นเลยนะ นั่นก็คือภาษีบำรุงอบจจากน้ำมันแล้วก็ยาสูบที่ขายในจังหวัดนั้นๆ อ๋อ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมจากโรงแรมด้วยครับ ส่วนพวก VAT หรือภาษีรถยนต์ อันนี้ก็จะได้รับส่วนแบ่งมาเหมือนกับอปทอื่นๆทั่วไปครับ มาถึงเรื่องค่าภาคหลวงแร่อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นของอบจนะครับ และนี่คือจุดที่ข้อสอบชอบเอามาวัดความเข้าใจเราเลย ถ้าเป็นอบจเนี่ยจำตัวเลขนี้ไว้เลยครับ ได้ส่วนแบ่งคงที่ไปเลย 20%ของที่เก็บได้ทั้งหมดในจังหวัดนั้น ไม่ต้องไปแบ่งย่อยๆ เหมือนเทศบาลหรืออบตนะครับจำง่ายๆเลยครับอบจได้ 20%ครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงตัวละครเอกของเรา เป็นกรณีพิเศษสุดๆเลย นั่นก็คือกรุงเทพมหานครหรือกทมครับ ด้วยความที่เป็นเขตปกครองพิเศษเนี่ยอำนาจของกทมก็จะพิเศษตามไปด้วย เป็นการผสมผสานที่ไม่เหมือนใครเลย ถ้าจะให้จำง่ายที่สุดเลยนะ ให้คิดว่ากทมคือร่างรวมครับ คือเอาร่างของเทศบาลมารวมกับร่างของอบจ เพราะฉะนั้นภาษีอะไรที่เทศบาลเก็บได้ กทมก็เก็บได้ แล้วภาษีอะไรที่อบจเก็บได้ กทมก็เก็บได้เหมือนกัน เรียกว่ามีอำนาจจัดเก็บรายได้แบบครบเครื่องเลย ดูชาร์ตนี้ดีๆนะครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งที่ข้อสอบชอบเอามาออกมาก ความพิเศษของกทมเนี่ยมันเห็นชัดสุดๆ ก็ตรงค่าภาคหลวงนี่แหละครับ ในขณะที่เทศบาลอบต หรืออบจ ได้ส่วนแบ่ง 20%แต่กทมครับได้ไปเต็มๆคนเดียวเลย 40%ของที่เก็บได้ในพื้นที่ เป็น 2 เท่าของที่อื่นเลยนะ ย้ำว่า 2 เท่าครับ ตารางนี้คือที่สุดของที่สุดแล้วครับสำหรับการทบทวน ใครอยากจะแคปหน้าจอเก็บไว้ท่อง เชิญได้เลย มันทำให้เราเห็นภาพเปรียบเทียบชัดๆ เลยนะ ว่าใครเก็บอะไรได้หรือไม่ได้ อย่างเช่นภาษีป้าย เห็นไหมครับว่าอบจเก็บไม่ได้ หรือภาษีน้ำมัน เทศบาลกับอบตก็เก็บไม่ได้ มีแค่อบจกับกทมที่เก็บได้ ตารางนี้แหละครับจะช่วยให้เราจำข้อแตกต่างสำคัญๆได้แบบไม่สับสนเลย ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องภาษีกับค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น อปทเนี่ยเขายังมีเงินที่ได้มาจากทางอื่นอีกด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันในหัวข้อนี้ ตรงนี้เป็นศัพท์เทคนิคที่ต้องแยกให้ออกนะครับคำว่ารายได้กับรายรับมันไม่เหมือนกันนะ ให้คิดง่ายๆแบบนี้ครับ รายได้เนี่ยมันคือกล่องใบใหญ่ ส่วนรายได้ที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมด พวกภาษีต่างๆเนี่ยเป็นแค่ของชิ้นหนึ่งในกล่องนั้น เพราะในกล่องรายรับมันยังมีอย่างอื่นอีกครับ เช่น เงินอุดหนุน เงินกู้ เงินบริจาค พวกนี้รวมอยู่ในคำว่ารายรับทั้งหมดเลย แล้วไอ้รายรับอื่นๆที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น รายได้จากทรัพย์สินของอปทเอง เช่นค่าเช่าที่ดิน หรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลาง อันนี้เจอบ่อยมาก หรืออาจจะมาจากการไปกู้เงิน ออกพันธบัตร หรือแม้กระทั่งเงินบริจาคจากประชาชนหรือองค์กรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจ ย้ำกันอีกสักรอบก่อนเข้าห้องสอบกันดีกว่าครับ ข้อแรกที่ต้องจำเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอปทรูปแบบไหนก็ตาม ทุกที่เนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งจากภาษีหลักๆ ของประเทศเหมือนกันหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT กับภาษีรถยนต์ครับ อันนี้ได้กันทั่วหน้า ข้อที่ 2 ถ้าข้อสอบถามถึงภาษีน้ำมันกับภาษียาสูบ ให้จำไว้เลยว่ามีแค่อปทระดับจังหวัดเท่านั้นที่เก็บได้ ซึ่งก็คืออบจกับกทมครับ เทศบาลกับอบตไม่มีอำนาจนี้ ย้ำนะครับ เฉพาะอบจกับกทมเท่านั้น และข้อสุดท้าย อันนี้เป็นเหมือนทริคในการทำข้อสอบเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปในห้องสอบแล้วเกิดลืม นึกไม่ออกจริง ๆ ว่าภาษีตัวนี้ใครเก็บได้ ถ้ามีช้อยส์กทมอยู่ ให้เล็งไปที่กทมก่อนเลยครับ เพราะกทมคือร่างรวม มีอำนาจเยอะที่สุดโอกาสถูกจะสูงมากครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การที่เราเข้าใจเรื่องโครงสร้างรายได้ทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่เพื่อการสอบผ่านเท่านั้นนะ แต่มันคือการทำความเข้าใจหัวใจหลักเลยว่า ท้องถิ่นของเราจะพัฒนาไปได้ยังไง เพราะเงินนี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนบริการสาธารณะทุกอย่างในพื้นที่ของเรา และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเงินมาจากไหน ก้าวต่อไปที่สำคัญยิ่งกว่า และเป็นภารกิจของว่าที่ข้าราชการอย่างพวกเราทุกคนก็คือ เราจะใช้งบประมาณนั้นยังไงให้มันคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนจริง ๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เราคงจะได้คุยกันในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเตรียมตัวสอบนะครับ